โอเคครับผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านเลยนะครับวันนี้ก็อยู่ผมภูมิจากเพจ AraFamily กันอีกเช่นเคยเนาะก็สำหรับวันนี้เนี่ยผมจะพาเพื่อนๆมาดูในส่วนตัวของตัวละครจากเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นและก็เกาหลีนั่นเองนะครับก็คืออัสตาร่างครึ่งปีศาจนั่นเองหลักๆแล้วตัวละครตัวนี้หลายๆคนเนี่ยนะครับหวังว่ามันน่าจะต้องเป็นสายโจมตีแน่นอนแต่สุดท้ายมันเป็นสายแทงนะครับนะความสามารถและก็การมาของเขาเนี่ยจะมาตอนไหนเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนที่เราจะไปดูแล้วกันเผื่อใครหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจไร้ refund ผมขอแนะนำ Maru Shop เลยนะครับเพราะว่าร้านของเขาเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็เปิดทำการมาแล้วกว่า สาม ปีแล้วก็ร้านของเขานะครับรับเติมทั้ง Black Clover M Free Fire อาร์ โอ วี และรวมไปถึง Roblox ด้วยเผื่อใครอยากเติมเนี่ยสามารถทักไปที่ลิงก์ใต้ด้านล่างคลิปได้นะครับผมทิ้งไว้แล้วแล้วก็เผื่อใครหากลุ่ม Black Clover M อยู่อันนี้คือกลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมาเองชื่อว่า Black Clover M ซื้อขายแลกเปลี่ยน by AraFamily สำหรับใครที่อยากเข้ามาจอยสามารถเข้ามาจอยที่กลุ่มได้เลยแล้วกันนะครับโอเคมา อ่าต้องบอกก่อนว่าการอัปเดตครั้งนี้เนี่ยผมเอาของญี่ปุ่นมาให้ดูเป็นการอัปเดตเมื่อประมาณอ่าเก้านาฬิกาก็ประมาณเก้าชั่วโมงก่อนนั่นเองนะครับเนาะมาให้เราดูซึ่งตัวของแอสตาครับจะเข้ามาในวันที่สิบสี่ธันวาคมวันพฤหัสหน้าเป็นตัวละครนักเวทระดับ เอส เอส อาร์ Black Asta นั่นเองอันนี้คือชื่อนะแล้วก็เป็นตัวละครแอสตาสีดำนะคุณสมบัติเนี่ยเป็นสายพลังก็คือสายสีแดงโอ้โหแอสตามาสายสีแดงอีกแล้วนะครับแอสตาเนี่ย มันมี ตัวละครแอสตาเนี่ยถ้าในของญี่ปุ่นเนี่ยมันมีสามตัวแล้วปะวะแอสตาเนี่ยเป็นแอสตาสีแดงสายแท้งมาแล้วหนึ่งคนเป็น limited ชุดว่ายน้ำอีกตัวหนึ่งเป็นแอสตาสีแดงสายโจมตีอีกตัวหนึ่งเนี่ยเป็นแอสตาสายแท้งเหมือนกันนะครับสายแท้งสายแท้งตัวแจกฟรีนะครับสายแท้งเอ่อเนี่ยสายแท้งระดับ เอส อาร์ มันมีสายแท้งหมดทุกอันเลยนะครับแล้วก็เป็นสายโจมตีหนึ่งอันแต่แอสตาเป็นสีแดงหมดเลยแล้วล่าสุดคือเป็นผู้พิทักษ์แบบคุณสมบัติคือสายพลังอ่ะคือสายสีแดงอ่ะอีกแล้วคลาสของเขาคือผู้พิทักษ์คือสายแท้งสายแท้งสามตัวสีแดงสามตัวไอ้เหี้ยมึงมาเยอะจังวะแบบสายแสดงว่าแอสตาคือสายสีแดงยูโน่ครึ่งพูดสีเขียวโนเอลล่างหอกคือสายสีฟ้าแน่นอนการันตีผมว่ามาทรงนี้ใช่เลยเพราะว่ามี spoil มาแล้วนะครับเป็น cinematic ของตัวการ์ตูนนะนะครับอ่ะแล้วก็ตรงนี้ครับ ตัว Black Asta เนี่ยนะครับเนาะอ่าคือนักเวทที่เปิดใช้งานเอฟเฟกต์ทักษะต่างๆขึ้นอยู่กับว่าเขามีเอฟเฟกต์ป้องกันเวทมนต์หรือไม่อ่าเป็นการได้ buff บางอย่างแล้วก็ปลดล็อก skill บางอย่างเอฟเฟกต์ป้องกันเวทมนต์เกิดจากเอฟเฟกต์ติดตัวที่เป็นอ่าเอกลักษณ์ที่ปล่อยออกมา เมื่อความหายากระดับ แอล อาร์ แสดงว่า passive ต้องระดับ แอล อาร์ น่าจะมีลด damage ที่ได้รับของพลังเวทหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ ตามเนื้อเรื่องนะดูทรงแล้ว จะได้รับเมื่อคุณภาพของคุณต่ำกว่าเปอร์เซ็นต์ที่กำหนดและจะถูกลบออกเมื่อคุณสมอันเมื่อคุณภาพของคุณเกินเปอร์เซ็นต์ที่กำหนด แสดงว่ามันน่าจะเป็น skill heal เลือดเรื่อยๆ จนกว่าเลือดจะเต็มแล้วมันจะหยุด ดูทรงแล้ว ดูทรงแล้วน่าจะใช่ เออจะได้รับคุณภาพนะครับ ตัวของคือจะใช้ก็ต่อเมื่อคุณภาพของเราอะต่ำก็คือเปอร์เซ็นต์เลือดอะต่ำจนถึงกำหนดน่าจะประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์และหลายตัวละครเนี่ยจะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ถึงจะใช้เอฟเฟกต์บางอย่างของระดับ แอล อาร์ เป็นอย่างนี้หมดเลย List เลือดต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์เป็นอมตะ หลายๆตัวละครเนี่ย อย่างเช่นตัวของจูเลียสเนี่ยเลือดต่ำกว่าที่กำหนดคือเลือดมา สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่แอสตาเนี่ยสังเกตเขาจะเขียนว่าจะถูกลบออกเมื่อคุณภาพของคุณเกินเปอร์เซ็นต์แสดงว่าน่าจะเป็น skill heal เลือดเรื่อยๆ จนถึงที่กำหนดประมาณนี้นะ อ่าขึ้นอยู่กับการมีหรือไม่มีเอฟเฟกต์พลังป้องกันเวทมนต์คุณจะได้รับเอฟเฟกต์เพิ่มเติมเช่นการเพิ่มจำนวนความเสียหายที่สร้างและเอฟเฟกต์ของทักษะของคุณจะ เปลี่ยนไปเช่นกัน แสดงว่าอย่าบอกว่าคล้ายๆเซตโตะนะ ถ้าเป็นเซตโตะเนี่ยก็คือเลือดต่ำและจะดูดเลือด แต่แอสตาเนี่ยอาจจะมี buff หรือว่าโดน debuff อาจจะได้พลังโจมตี หรือไม่ก็เลือดยิ่งลดยิ่ง damage แรงขึ้น ดูทรงแล้วแม่งต้องเป็นตัวที่เกี่ยวกับเลือดลดและเพิ่ม แล้วก็ได้ buff บางอย่าง ผมว่าแม่งต้องเป็นอย่างนี้แน่เลย เพราะว่าเซตโตะอะสังเกตครับเซตโตะมันเป็นตัวละครที่ขยะ เพราะว่ามันเลือดลด หกสิบเปอร์เซ็นต์แต่ว่ามันจะดูดเลือดได้แค่นั้น ถ้ามันบวก damage ของมันมาเนี่ยน่าจะดีเหมือนกัน แต่ว่าแอสตาดูทรงแม่งเป็นอย่างนั้นแน่เลย เออ ดูทรงแล้วแม่งน่าจะเป็นเลือดลด damage แรง หรือไม่ก็ได้ทักษะพลังป้องกันอะไรบางอย่าง ดูด debuff เพื่อนได้ สังเกตตัวละครนะครับแอสตาเนี่ยมันจะมีตัวละครตัวนี้ที่สามารถดูด buff และก็ล้าง buff เพื่อนได้ เออ ดูด debuff อ่ะ เพราะฉะนั้นมันเป็นสายสถานะล้าง debuff เพื่อนอะไรอย่างเงี้ยหลายตัวมากนะแอสตาเออ เพราะฉะนั้นผมก็เลยรู้สึกว่าดูทรงแม่งน่าจะมาประมาณนี้แน่เลยนะครับ แล้วก็ตัวอย่างเช่นในทักษะหากใช้เอฟเฟกต์ป้องกันเวทมนต์ เอส พี ของแอสตาจะเพิ่มขึ้นตามจำนวนที่กำหนดเมื่อโจมตี ก็คือเมื่อเราใช้ทักษะ อะไรบางอย่างอะนะครับ มันจะเพิ่ม เอส พี เมื่อโจมตี และหากไม่ใช้และหากไม่ได้ใช้เอฟเฟกต์ป้องกันเวทมนต์ ศัตรูที่โจมตีจะได้รับตามจำนวนที่กำหนดจำนวน turn ใช้เอฟเฟกต์นะมันยังไงวะเดี๋ยว คือถ้าสมมุติเราโจมตีศัตรูโดยที่เราใช้ทักษะเอฟเฟกต์พลังป้องกันเวทมนต์อะเหมือนเราจะคืน S R เอส พี หรือว่า mana มาแทนนะครับ แล้วก็เพิ่มจำนวนเนี่ยตามพลังโจมตีของเรา แต่หากเราไม่มี buff พลังป้องกันอะศัตรูที่โจมตีจะได้รับตามจำนวนที่กำหนด จะได้รับ damage แรงขึ้นตามจำนวนที่กำหนดหรอ เออไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ขอบเขตของกิจกรรมจะขยายออกไป โดยการร่วมกับนักเวทต่างๆ น่าจะประมาณแบบ สิบสี่ วันหรือไม่ก็ สามสิบ วันประมาณนี้ เหมือนตู้นี้จะมาพร้อมกับจูเลียสนะนะครับดู spoil มาแล้วมันจะมาพร้อมจูเลียส rerun นะหลังจากปรากฏตัวแล้วนะครับเพลิดเพลินไปกับการต่อสู้แบบกลยุทธ์อะไรประมาณนี้ หลักๆ คือตัวละครแอสตาเป็นสายสีแดงนะครับแล้วก็เป็นสายแท้งแล้วก็ดูทรงแล้ว skill เนี่ยน่าจะมาจากการป้องกันพลังเวทบางอย่าง passive ระดับ แอล อาร์ เนี่ยเหมือนจะเลือดลดถึงกำหนดจะฟื้นฟูเลือดขึ้นมา แล้วดูทรง skill เนี่ยเหมือนจะแรงตามแบบไม่เลือดลดก็เลือดมาก หรือไม่ก็ได้พลัง buff พลังป้องกัน ถ้าตัวละครของแอสตาเนี่ย เป็นตัวละครที่เลือดลดลงแล้ว แล้วสามารถฟื้นเลือดตัวเองได้ แล้วยิ่งเลือดลดลงเนี่ยยิ่งตีแรงเนี่ยมันเป็นสายแท้งไม่ผิดครับ แสดงว่ายิ่งเลือดเยอะมันยิ่งแรง เออเดี๋ยวต้องมารอดูคือมันเป็นแอสตา limited ที่ต้องใช้ใบกาชาพิเศษเปิดนะเว้ยมึงคน คืออย่าอย่ามากากเหมือนเซตโตะล่างธรรมดานะเนี่ยมันใช้ใบกาชาพิเศษในการเปิดนะครับอันนี้คือใบกาชาธรรมดานะเป็นตัวละครตัวเดียวในเกมที่ใช้กาชาพิเศษ ตัวของจูเลียสใช้ใบกาชาธรรมดาเปิดได้นะแอสตาเป็นหนึ่งตัวแค่ตัวแรกในเกมเปิดมาเจ็ดเดือนที่ใช้ใบกาชาพิเศษ ถ้ามึงจะทะลึ่งมาเหมือนกับเซตโตะเนี่ยที่มันเพิ่งเข้าประเทศไทยเนี่ยไอ้เหี้ยตัวกากๆเนี่ยไอเนี่ยที่แบบเลือดลดแล้วดูดเลือดได้แล้วก็แบบอะไรก็ไม่รู้อะนะครับเผลอๆมึงตายหาก่อนด้วยซ้ำ ไม่ไม่เอาแบบนี้นะมึงอย่ามาแบบนี้นะแอสตานะครับโอ้โหเป็นอุตสาห์ร่างครึ่งปีศาจอะผมคิดว่า skill ถ้าตามเนื้อเรื่องมีโอกาสโจมตีแล้วล้าง buff อีกฝ่ายได้ด้วย อย่างที่บอกครับเขาเป็นสายอ่าเคาน์เตอร์เวทมนต์ใช่ไหมสายล้างเวทมนต์ได้ ถ้าตามเรื่องคือฟันมาปุ๊บเนี่ย buff หาย และถ้าเราโจมตีศัตรูที่ติดแบบมี buff อะแล้วเราล้าง buff ได้อาจจะบวก damage ให้ตัวเองหรือเปล่าไม่แน่ใจอันนี้เป็นมโนนะเออถ้าถ้าจากเนื้อเรื่องอ่าก็หลักๆจากประมาณนี้เลยกันสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และก็กดแชร์ด้วยกันเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปวันนี้ผมต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้กันครับสวัสดีครับ